สิ่งหนึ่งที่อยากจะมีการนำเสนอกันที่ผ่านมาเคยนำเสนอผ่านช่องทางต่างๆของไทย พี บี เอส ไปแล้วแล้วหนึ่งในนั้นครับก็คือรายการสถานีประชาชนยกกำลังสามเราได้มีการต่อสายพูดคุยนะครับกับรองศาสตราจารย์นวลน้อยวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเชิญทั้งรองศาสตราจารย์นวลน้อยและก็คุณระวิสุทธ์เนี่ยมาพูดถึงฮะว่าทางรอดครับของเด็กเยาวชนกลุ่มผู้ใหญ่ก็ตามเพราะว่าทุกวันนี้แม่สมาร์ทโฟนถ่ายไปถ่ายมา จิ้มไปเจอเว็บพนันออนไลน์เฉยเลยแล้วพอมาทราบตัวเลขตกใจมากครับว่าเด็กอายุ สิบสอง ปีเนี่ยถึงขั้นว่าเข้าสู่วงการพนันออนไลน์ไปแล้วเราต้องการครับทั้งต่อต้านและต่อกรกับพวกเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามจากรายงานนะครับคุณผู้ชมครับ
การชอบค้นคว้าชอบอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาทำการตลาด
การใส่ลิงก์ข่าวที่กำลังเป็นกระแสลงในเว็บไซต์พนันออนไลน์เพื่อหลอกให้คนกดเข้าไป การชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์โดยอินฟลูเอนเซอร์ หรือการโฆษณาทางออนไลน์โดยตรงผ่านข้อความหรือเพลงเป็นส่วนหนึ่งที่เยาวชนที่ขับเคลื่อนหยุดการพนันออนไลน์กลุ่มนี้สะท้อนว่าเป็นกับดักที่ทำให้เด็กและเยาวชนเข้าสู่วังวนพนันออนไลน์
เอ่อเขาเนี่ยไปเอาก๊อปข้อมูล Facebook หรือว่าข่าวต่างๆ ที่กำลังเป็นที่จับตาในสังคมอย่างข่าวการเมืองอะไรอย่างเงี้ยหรือข่าวเรื่องของเอ่อสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเอาข่าวเนี้ยเข้าไป add in ในเว็บไซต์การพนันของตัวเองพอเรา search ข่าว เช่นเรื่องของเอ่อการเมืองวันนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เอ่อไอ้ข้อมูลพวกนี้ถูกโชว์เข้ามา แต่พอเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยแทนที่มันจะเป็นลักษณะของเอ่อเนื้อหาข่าว แต่เป็นเนื้อหาการพนัน เพียงแต่ว่ามีข่าวอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เอ่อเด็กและเยาวชนเนี่ยซึ่งหลังๆเนี่ยเขาเริ่มสนใจข่าวที่เป็นเรื่องของสังคมบ้านเมืองเยอะขึ้นเนี่ยหลงกลเข้าไปอยู่ในเอ่อเว็บไซต์เหล่านั้น
สอดคล้องกับผลสำรวจจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันพบว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด หรือประมาณกว่า แปด ล้านคนเคยพบเห็นโฆษณาหรือถูกชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ผ่านช่องทางออฟไลน์และออนไลน์และลองกดเข้าไปดูตามโฆษณาร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหก และยังพบอีกว่าคนรุ่นใหม่ร้อยละ สามสิบสองจุดสาม หรือเกือบ สาม ล้านคนเล่นพนันออนไลน์ หากเทียบผลสำรวจปีที่แล้วพบว่ามีนักพนันหน้าใหม่ถึงร้อยละ ยี่สิบ พบอายุต่ำสุด สิบสอง ปี โดยนักพนันรุ่นใหม่เหล่านี้จะใช้เงินเล่นออนไลน์เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งถึงสองพัน บาท และพบว่ามีหนี้สิน สี่พันห้าร้อย บาทถึง สองหมื่น บาทต่อคน
ฉันอยากเสพฉันอยากได้ความรู้สึกดีๆกลับมาหรือว่า
จิตแพทย์สื่อสารผ่านเวทีเสวนาการพนันในสังคมก้าวหน้าก้าวให้ทันความท้าทาย
เฮโรอีนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ คือ นะอยู่เอาข้าวของของคนในบ้านโรคเพื่อให้เข้าให้คนที่เป็นปัญหาเนี่ยเข้า
ระบุว่า ภัยจากพนันออนไลน์ ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนช่วงอายุ สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีการพัฒนาของสมองในช่วงกำลังเติบโตและช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีสมองส่วนคิดจะเติบโตพัฒนาดีที่สุดหากระหว่างนี้มีสิ่งไปกระตุ้นสมองส่วนอยากจะส่งผลเสีย
และถ้าเรากระตุ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น มันก็จะมีอิทธิพลเหนือสมองส่วนคิดที่เป็นส่วนวิจารณญาณและการตัดสินใจ เพราะเราก็จะเห็นว่าคนก็จะควบคุมความอยากของตัวเองไม่ได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาพฤติกรรมนะ เช่นโกหก ลักขโมย ใช้ความรุนแรง เพื่อจะให้ทำให้ตัวเองได้ตามความอยากนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเพื่อพฤติกรรมเสพติดที่องค์การอนามัยโลกวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคนะที่จะต้องทำให้คนเข้าใจ แล้วก็ต้องมีระบบในการดูแลรักษาเนี่ยก็มีอยู่สองเรื่อง ก็คือเรื่องของติดการพนันกับติดเกมครับ
วงเสวนาวิชาการนี้ ภาคีเครือข่ายหยุดการพนันออนไลน์ นักวิชาการ ตัวแทนเยาวชน มีความเห็นสอดคล้องกัน มองว่าการแก้ปัญหาการพนันออนไลน์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ นอกจากใช้มาตรการทางกฎหมายควบคุมกำกับดูแลอย่างจริงจังแล้ว การส่งเสริมให้เด็กรู้เท่าทัน ก็เป็นสิ่งสำคัญ รวมไปถึงกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลกับเยาวชนควรเป็นแบบอย่างที่ดี วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน
บอกว่าทั้งต่อต้านนะฮะและก็ต่อกรครับกับวงการพนันออนไลน์เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยตัดคลิปทางรายการของเราเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเห็นหน้าผมด้วยเห็นหน้า คู่หูผมด้วยเนี่ยแล้วเอาไปโปรโมตต่อนะฮะคุณทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้เท่าทันกับเรื่องของวงการพนันออนไลน์อยู่แล้วดังนั้นมาสำรวจครับเราติดพนันไหม
ค่ะ
แล้วไม่พอฮะหากว่าติดไปแล้วเนี่ยทางรอดเป็นอย่างไรนะครับ
มาพูดคุยกับสองท่านนี้บนเวทีค่ะ ท่านแรกค่ะ ชื่อว่าคุณระวิสุทธิ์คณิตกุลเศรษฐ์ค่ะ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงทางสังคมหรือสสสค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะ รองศาสตราจารย์นวลน้อยตรีรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีสองท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้มีคุณผู้ชมเข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านทางโลกออนไลน์พอสมควรเหมือนกัน บอกว่าต้องการจะปรึกษาว่าจะเอาตัวรอดยังไงดี
อืม
มีวิธีการดูยังไงว่าตัวเองนั้นติดการพนันหรือไม่ เริ่มจากคุณรวิสุทธ์ก่อน ต้องบอกว่าการพนันกว่าจะก้าวเข้าไปได้มันต้องผ่านเรื่องของความเสี่ยงก่อน ความเสี่ยงการพนันคืออะไรบ้างคะ
ความเสี่ยงของการพนันในในปัจจุบันเองครับว่ามันมันมีเยอะมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมการติดการพนันหรือพฤติกรรมการเล่นการพนันของของคนไทยเนาะมันถูกปลูกฝังมาอย่างยาวนานถูกต้องไหมครับดังนั้นในในส่วนของตัวเด็กเยาวชนเองเนี่ยก็มีพฤติกรรมในการเสี่ยงที่จะเล่นพนันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาชีวิตใช้ชีวิตในทุกๆวันหรือหรือเกมหรือบนโทรศัพท์มือถือที่เขาเล่นเนี่ยเขาพบเห็นสื่อบนโลกออนไลน์ที่มีการชักชวนการเล่นการพนันหรือมีพฤติกรรมที่ไปในทิศทางของการพนันอยู่ค่อนข้างเยอะดังนั้นทิศทางในการเล่นการพนันของเด็กเยาวชนไทยจึงเพิ่มสูงขึ้นครับ
ครับผมเห็นท่านท่านรองเลขาเนี่ยคือนอกจากที่ มาดูแลเรื่องเด็กเยาวชนแล้วที่ผ่านมาเคยเห็นว่าเป็นสมาชิกสภาผู้ชมผู้ฟัง
ครับ
รายการของไทย พี บี เอส
ค่ะ
ครับ
ท่านก็จะคลุกคลีกับเรื่องของการทำสื่ออะไรที่ดูแลเด็กและเยาวชนนี้พอมาเป็นเรื่องของออนไลน์เนี่ยเหมือนว่ามันลงลงลึกลงไปนะท่านรองเลขาฮะ ทีนี้เนี่ยอะไรมันจะเป็นกับดักครับที่ทำให้ให้เด็กเนี่ยเข้าถึงวงการพนันมันมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะไถๆไปนี่เจอเลยฮะ
ครับ
แล้วพอผมมาเจอตัวเลขวิจัย อายุสิบสองปีเนี่ยเข้าไปเล่นแล้วเหรอฮะท่านท่านรองฮะเป็นยังไงฮะ
ครับ คือต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยคือพี่ป๊อปนะครับเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันเนี่ยเคยอธิบายเรื่องคำว่ากับดักพนันไว้ค่อนข้างละเอียดและดีมากอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างแรกคือกับดักโลกสวยครับคำว่าโลกสวยคือเอ่อมันเป็นเกมเกมรูปแบบพนันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมที่เป็นรูปแบบไพ่หรือหรือเป็นรูปแบบที่เราเคยเห็นในในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอมันมีโลกของออนไลน์เข้ามาเนี่ยคำว่าโลกสวยเนี่ยคือรูปแบบของเกมมันไม่ใช่มันเป็นเกมรูปแบบเกมตกปลาเกมปาเป้าหรือเกมปาโป่งอะไรพวกนี้ซึ่งมันสามารถเล่นบนโลกออนไลน์ด้วยได้แต่ที่มันน่ากลัวคือเด็กเข้าไปเล่นโดยที่ไม่รู้ตัวว่ามันคือการพนันแต่กลายเป็นว่ามัน้ใช้เงินจริงๆในการเดิมพันในการเล่นในแต่ละครั้ง
อืม อืม โอ โอ
ค่ะ
หลัง้จากที่โลกสวยครับก็จะติดใจเพราะว่าครั้งแรกที่เขาเริ่มเข้าไปเล่นเนี่ยตัวตัวอัลกอริทึมหรือว่าตัวระบบที่เขาถูกเซตโดยธุรกิจการพนันพนันเนี่ยจะทำให้เด็กเล่นแล้วได้ตั้งแต่ครั้งแรก
โอ้
อ๋อ
ๆเพราะว่าเราต้องทลายความเชื่อเพราะธุรกิจพนันมันต้องทำลายความเชื่อของเด็กก่อนว่าที่ผ่านมาผู้ใหญ่ชอบพูดว่าเฮ้ยเล่นพนันอย่าไปเล่นเลยเล่นแล้วมีแต่เสียเล่นแล้วไม่ได้หรอก
เออ อืม
ธุรกิจพนันก็ต้องทำให้เด็กหรือคนที่เข้าไปเริ่มเล่นหรือเข้าไปเริ่มที่จะติดการพนันเนี่ยต้องทำให้ได้ก่อน
ค่ะ
อืม
พอได้ปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นต่อเพราะฉันเพราะมันทำลายความเชื่อไปแล้วนี่ว่าปกติต้องไม่ได้แต่ตอนนี้ฉันได้นี่
ครับ อืม อืม
กันก็จะเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
ไหนบอกว่าลุงเดียวบอกว่านี่ไงไม่ได้หรอกสุดท้ายเขาเอาเขาเล่นเขาได้อย่างนี้เหรอ
ครับ เขาได้จริงๆ
แล้วก็ติดใจแล้วก็เล่นต่อ
อืม
แต่เดี๋ยวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านรองเลขาบอกว่า สิบสอง นั่นหมายความว่าคำนวณอายุคือป หก
ครับ
ป หก เอาเงินจากไหนไปเล่นนะ
คือเล่นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเด็กอายุสิบสองยังไม่น่าจะมีบัญชีออนไลน์ได้ถูกต้องครับแต่ว่า
นั่นน่ะสิคะ
ก็จะใช้วิธีการเหมือนเติมเกมออนไลน์นั่นแหละครับคือวันนี้ในรูปแบบของระบบ
อื ม
Money ออนไลน์ครับมันสามารถซื้อได้ผ่านร้านสะดวกซื้อโดยทั่วๆไปซึ่งเขาก็ไม่ได้จำน่าจะไม่ได้จำกัดอายุมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ดังนั้นเด็กส่วนใหญ่ที่เขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้บอกร้านอยู่แล้วเขาจะไปทำอะไรเขาก็ซื้อเหมือนทั่วๆไปอาจจะไปซื้อเติมในโทรศัพท์โดยทั่วไปก็ได้แต่ที่น่ากลัวคือเขาซื้อเอาไปเติมเข้าไปในระบบของเกมพนันออนไลน์นี่แหละครับ
โอ้ เออ ครับ เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยหลานของผมบอกว่า อ้าวน้าเดียวขอเงินห้าสิบบาทไปซื้อไอศกรีมหน่อยสักแท่งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผมจะเชื่อได้ไหมอย่างนี้ <laughs> ว่าว่าเขาไปซื้อไอศกรีมจริงไหมหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ต้องดูว่ามีไอศกรีมกลับมากินหรือเปล่า <laughs> ครับผม
อ๋อ วิธีการตรวจสอบง่ายๆแต่เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์นวลน้อยฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยทำรายการเปิดบ้านไทย พี บี เอส
ค่ะ
แล้วก็ทางทีมงานเคยไปสัมภาษณ์อาจารย์มาหลายปีแล้วอย่างนี้
ค่ะ
เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ด้วยอาจารย์ฮะ
ค่ะ
นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยผลปรากฏว่าเหมือนตัวเลขมันมันเพิ่มขึ้นไหมฮะสถิติเรื่องของการเล่นพนันเนี่ย
โอ้ ออนไลน์นี่เพิ่มขึ้นมากนะคะ คือบางคนจนคิดว่าออนไลน์เนี่ยเป็นเกมพนันใหม่ แต่ที่จริงเกมพนันออนไลน์เนี่ยมีมานานแล้ว
อืมอืม
แต่ไม่ได้เป็นที่นิยมมาก
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการครอบคลุมของอินเทอร์เน็ต ถ้าอินเทอร์เน็ตยิ่งเราขยายคุณภาพดีอะไรดีเนี่ย
ครับ
พวกนี้มันก็ไปกระตุ้นทีนี้ของเราเนี่ยมันพอดีมันไปมีช่วงของโควิด
อืม
จริงๆไม่ใช่เกิดเฉพาะประเทศเรานะ เกิดในหลายๆประเทศอะ ป-ปัญหาคล้ายๆกัน เพราะว่าโควิดเนี่ยขอให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดกิจกรรมอื่น
ครับ
อ้าว คราวนี้อินเทอร์เน็ตก็คือโลกของเรา
โอ้โฮ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยและรวมถึงนักเรียนเนี่ยก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์ผ่านออนไลน์ใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นการใช้เวลาอยู่ตรงนี้จะเยอะมาก
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้จะอยากจะเสริมของที่คุณบอลพูดไปนิดนึงอะนะคะ
ครับ
ก็คือว่าจากการสำรวจเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์ระหว่างเกมกับพนันออนไลน์
ครับครับ
คือบางทีมันแยกกันไม่ออกเลย แล้วบางทีเราเล่นไปเด็กเล่นไปเนี่ยนึกว่าเป็นเกม
ค่ะ
เออ
นะคะ เพราะส่วนใหญ่ที่หลงเข้าไปเด็กเล็กๆเนี่ยว่าคิดว่ามันเป็นเกมออนไลน์ธรรมดา
ค่ะ
ก็เล่นไปเล่นไป แต่ปรากฏว่าเกมจำนวนไม่น้อยเนี่ยมันเชื่อมกับพนันออนไลน์
อื
มันก็เลยบางที
อืม
ม
เด็กเนี่ยเขาแยกยากว่ามันคืออะไร
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
การการซื้อ item นี่เรียกว่าเป็นการพนันไหมครับ
ก็นี่เป็นที่ถกเถียงกันมาก
อ๋อยังยังคุยกันอยู่ไหมอ๋อเดี๋ยวต้องมี item นั้นมีอาวุธมีอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ว่าคนที่เล่นนะเพราะว่าเขาไปเล่นแบบอาชีพก็มีเหมือนกัน
ถกเถียงกัน ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าตอนนี้กำลังดูกันว่าเวลาที่เด็กๆเล่นเกมไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยหรือแม้แต่วัยรุ่นเกมที่ต้องมีการเติมเงินเข้าไปแล้วขายไอเทมได้นั่นคือกำไรอาจจะ
อาจจะสุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง
เพราะฉะนั้นมันต้อง ต้องไปดูหลายอย่างเหมือนกับเวลาที่เราพูดถึงว่าพวกชิงโชคเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นพนันหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันก็เกิดปรากฏการณ์ที่ว่ามูลค่าของการชิงโชคเนี่ยมันสูงมากเลย
ครับ
นะคะ จนกระทั่งผู้ที่จะซื้อเนี่ยไม่ได้สนใจตัว Product คือแทนที่จะซื้อ Product ไปใช้ไม่ได้สนใจ แต่สนใจที่จะชิงโชค
ชิงโชค โอ้
อ่ะ อันนี้ก็ถามว่ามันก็แปลเปลี่ยน
ดูเป็นรางวัลใหญ่
จากการที่เออชิงโชคกลายเป็นพนัน จำได้ไหมที่แบบเปิดจุกบ้างอะไรบ้าง แล้วได้ทองสิบบาทได้เท่านู้นเท่านี้นึกออกไหมคะ
ครับครับ
คนก็แบบเขาบอกว่าบางบ้านไปเปิดอะทั้งตู้เย็นเนี่ยมีแต่มีแต่ไอ้ product อันเนี้ยอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ เต็มไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นมันหลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าในแง่ของคนที่ดูแลกฎกติกาเนี่ยไม่ ไม่ได้ดูแลจริงๆอ่ะ คือหมายถึงไม่
ฮะ
ไม่ได้บังคับใช้แล้วก็ดูไอ้เรื่องนี้ให้มัน ให้มันแยกจากกันจริงเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาส
เออ
ที่ทางธุรกิจเนี่ยก็จะทำมากขึ้นมากขึ้นจนมันเข้าไปอีกอันหนึ่งได้
อ๋อครับท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับผมฟังมาแล้วก็ได้สัมภาษณ์อาจารย์นวลน้อยมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โฮการติดพนันนี่ถือว่าเป็นเป็นโรคชนิดหนึ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นโรคที่ เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศแล้ว
เออ
แล้วจะค่ะแล้วอาจารย์ค่ะจะรู้ได้ไงว่าเป็นโรคอะค่ะ
เพราะว่า คืออันนี้ต้องให้ต้องไปพบแพทย์ต้องไปพบนักจิตวิทยาพบแพทย์เนี่ยนะคะทางด้านนี้นะคะเขาก็จะมีการวินิจฉัยแหละเขาก็มีเครื่องมืออะไรเยอะแยะนะคะที่วัดทีนี้ส่วนของเราที่เราทำได้เราไม่ใช่เราไม่ใช่แพทย์
อืม ฮะ ครับ อืม
เราก็ใช้เอ่อเครื่องมือที่ถูกใช้กันทั่วโลกในการที่ประเมินว่าคุณเข้าข่ายที่จะเป็นนักพนันที่มีปัญหาหรือยัง
ครับ
เราก็จะใช้แบบอันเนี้ยนะในการสำรวจของเราเราก็แทรกแบบอันนี้เข้าไปด้วยให้เขาช่วยตอบแล้วเราก็มาคำนวณ
โอ้ ฮะ
แล้วเราก็เลยพบว่า เเยาวชนนะคะเพราะว่าการสำรวจครั้งนี้เราเป็นการสำรวจเยาวชนเด็กและเยาวชนที่อายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้านะพวก Gen Z ทั้งหลายเนี่ยนะคะแล้วเนี่ยเราพบว่าเออซึ่งพบว่ามีคนเล่นพนันอยู่ประมาณเกือบเกือบพนันออนไลน์นะคะเกือบเกือบสามล้าน
อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เข้าข่ายเป็นนักพนันที่มีปัญหา
ที่แบบเป็นโรค อย่างนี้ไหมฮะ
ก็เป็นนักพนันที่มีปัญหาค่ะอ่าเป็นปัญหา
เป็นปัญหาเขาเรียกว่าถอนตัวยาก
แต่ว่าคือเราอ่ะพูดคำว่าโรคเนี่ยยากเพราะเราไม่ใช่หมอทีนี้หมอเขาก็จะวินิจฉัยแต่ว่าในกลุ่มนี้ก็สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแบบนั้น
ครับ ครับ ถ้าถ้าเกิดจะชำแหละคำว่าปัญหานี่คือที่ตามมานี่เป็นยังไงครับ
ปัญหาคือว่า มันเขามีปัญหาผลกระทบอะไร
ค่ะ
บ้างนะคะคือเราเรามีการสำรวจสองเซตเอ๊ะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างที่คิดว่าเป็นเนี่ยเป็นผลมาจากอันนี้นะคะ ส่วนก็จะออกมาอยู่ในสามกลุ่มของปัญหาอันแรกเลยที่เขาตอบ ขาดเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
เพราะเอาไปลงนี้
อ่าพอไปลงไอ้นี่อ่านะคะอันที่สองที่ตามมาเป็นอันดับสองเลยเนี่ย
อ๋อ
เครียด นะคะเครียด
เพราะลุ้นเหรอครับอาจารย์
ไม่ค่ะเพราะปัญหาไงคะ
เงินไม่มี
เงินไม่มีแล้วก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆทางการเงินตามมาเช่นติดหนี้
ครับ
นะคะเสียเวลาเสียการงานเสียอะไรอย่างอื่นไม่ได้ทำมานั่งทำแต่ไอ้นี่ไอ้นู่นอย่างนั้นไม่ได้ทำไอ้นี่ไม่ได้ทำขาดนู่นนี่นั่นก็สุดท้ายก็เลยก็เลยมีปัญหาเรื่องความเครียดตามมา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสียสุขภาพเพราะว่าพอเล่นเนื่องจากพนันออนไลน์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพนันใกล้ตัวเรานะอยากเล่นเมื่อไหร่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดกดเล่นได้หมดได้
ใกล้มาก
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเล่นแล้วมันก็แบบ
อืม
เออเสียอยากได้เราก็เล่นอยู่นั่นน่ะ เล่นอย่างยาวนานสุขภาพก็เสีย
ครับ
ค่ะ
งานการอะไรก็ไม่ได้ทำ
ครับ
ค่ะ
มันก็ไปสู่ความเครียดและถ้ายิ่งเสียเงินออกไปด้วยเนี่ยนะมันก็เครียด
อืม
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับเป็นเป็นวงจรอะ ตามมาพอเสียแล้วก็อยากได้เงินคืนก็พยายามที่อยากจะได้เงินคืนก็ยังรู้สึกเล่นต่อไปเพื่อจะได้เงินคืน
กลุ่มนี้เยอะด้วยใช่ไหม
ไปหยิบยืมเงินมาด้วยอาจารย์ขาลองสั้นๆได้ไหมคะแบบสำรวจที่อาจารย์ว่าเผื่อคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะสำรวจตัวเองสั้นๆนิดนึงว่าจะดูอย่างไรว่าเราเป็นนักติดพนันที่มีปัญหาแล้ว
คือคือในแบบสำรวจเนี่ยจะมีหลายข้อแต่ข้อที่คนตอบมากเนี่ยนะว่าตัวเองมีอาการแบบนี้เนี่ยนะคะก็คืออันที่หนึ่งต้องเพิ่มจำนวนเงินเพื่อให้ได้ความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจหรือได้ลุ้นเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
นะเล่นไปแล้วก็ต้อง เพิ่มเงินเพิ่มเงิน
ค่ะ
เขาลุกเราด้วย
อ่านะอันที่สองนะคะพอเสียพนันแล้วรู้สึกเราต้องกลับไปแก้มือให้ได้
อืม
ต้องหวนคือแบบไม่ไม่สามารถเอาชนะใจเรื่องนี้ว่าใจไม่หยุดเพราะว่าถ้าใจหยุดอ่ะช่างมันตัดไม่สนใจละไม่
ใจไม่ยอม เออ ครับ
ใจมันเตือนอยู่ตลอดเวลาต้องกลับไปเล่นอันที่สามเนี่ยมักจะเล่นเงินเออเล่นพนันด้วยเงินจำนวนเออได้ด้วยจำนวนมากกว่าที่จ่ายเพราะส่วนใหญ่คนที่เริ่มเล่นเนี่ยโอ้ฉันจำกัดเงินไว้
ครับ
ฉันมีเงินอยู่เท่านี้สมมติว่าฉันมีเงินอยู่พันหนึ่งอ่ะ
อืม
ค่ะ
ฉันจะเล่นไม่เกินอ่ะสุดท้ายเนี่ยมันเล่นเกิน
เกินไปเรื่อยๆยืมต่ออีก
อ่านะคะและอันที่สี่ก็คือพอหลังจากเกิดปรากฏการณ์นี้ก็จะรู้สึกผิด ไม่น่าเลยแต่เหมือนกับที่เราถามเนี่ยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราพบว่าเขามีปัญหาหนี้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่จำนวนหนึ่งถามว่าแล้วคุณจะทำไงต่อจะหยุดเล่นไหม
อ๋อ ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอบไม่หยุด
ไม่หยุดนะฮะ
เพราะอะไรคะอาจารย์
นี่ถามมาแล้วสำรวจมาแล้ว
คือการที่ไม่หยุดค่ะเนี่ยสำรวจมาแล้วคืออาจจะไม่หยุดเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเริ่มเข้าข่ายที่จะติดกับเรื่องนี้
ติดเป็นโรคไปแล้วอืม
อ่าติดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาคนช่วยเพราะว่าถ้าคนคือบางคนเขาก็บอกโอ้ถ้าเขามีเออก็หลายคนนะคะแต่ว่าอันนี้มักจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็คือว่าพอเล่นแล้วมีปัญหาบอกว่าฉันตายแน่ติดหนี้สินติดนู่นติดหนี้ชีวิตล่มจมแน่
โอ้ ครับครับ
ตัดเลย
โชกเลย
โชะเลยแบบไอ้นี่เลยก็ทำได้นะแต่
มีเหมือนกัน
มีฮะเพราะว่าหลายอันที่เราบางทีเราแบบคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเราทำเรื่องนี้ก็มักจะมีคนเวลาเจอเราก็จะมาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
โอ้อาจารย์เมื่อสามปีที่แล้วผมเนี่ยเกือบตายนะผมต้องตัดสินใจเลยนะไม่งั้นผมเสียหมดเลยทั้งทั้งครอบครัว
เออ ครับ
นะคะทั้งครอบครัวผมต้องตัดใจเลยนะที่จะไม่เล่นคือก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จ
แบบนี้เหมือนกัน
ตัดใจได้แต่ก็จะมีคนที่มันใจอาจจะไม่แข็งพอ
ค่ะ
นะคะรู้สึกว่าวันนี้บอกว่าได้แต่
ครับ
ไม่ไหวเว้ยต้องกลับไปเล่นอีกนิดนึง
นิดนึง
แต่เดี๋ยวจะมีตัวอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่น่าจะหลุดออกมาจากวงการพนันออนไลน์มาได้แล้วต้องบอกว่าคนคนนี้ที่เราจะพูดคุยเนี่ยขอขานชื่อว่าคุณพรีมแล้วกันคุณพรีมนะฮะอดีตเป็นนักเล่นพนันเลยนะฮะแล้วก็ผลปรากฏว่าไปเล่นพนันตั้งแต่ม.ปลายตอนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพรีมครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพรีมครับที่บอกว่าไปเล่นการพนันเนี่ยตั้งแต่ม.ปลายนั้นตอน อายุเท่าไหร่ครับ
ที่ผมเริ่มน่าจะสักสิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้ครับมปลาย
สิบหกสิบเจ็ดโอ้ก็ไม่เยอะแล้วไปเล่นพนันออนไลน์เลยหรือเปล่าฮะ
ของผมเริ่มจากออฟไลน์ก่อนครับก็
ครับ
ค่ะ
คือ มีโต๊ะมีบอร์ดอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ค่ะ คุณพรีมเล่นตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด ตอนนั้นเท่ากับมปลายคือมสี่เองนะคะมสี่เล่นไปจนถึงอายุเท่าไหร่จึงสามารถเลิกได้คะ
เพิ่งจะมาเริ่มเลิกได้ ก็คือเริ่มคิดเลิกเนี่ยตั้งแต่ครับ ยี่สิบครับกว่าจะเลิกได้ก็ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองได้แล้วครับ
ค่ะ
โอ้
สี่ห้า ปีเหมือนกัน อะไรคือจุดเปลี่ยนที่เราสามารถเลิกเล่นการพนันได้เลยคะ
มันน่าจะเป็น ความเข็ด นะผมว่าเพราะว่าอย่างผมจากที่ ฟังดรนวลน้อยพูดนะครับก็คือผมอาจจะยังไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ มีความรับผิดชอบอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
อืม
ทีนี้การที่ผมจะเลิกออกมาได้ มันก็ ต้องใช้ความเป็นตัวเองที่จะเลิกไปไม่ใช่สิ่งรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า หัวใจเลยที่จะเลิกได้คือต้องใช้ความเป็นของตัวเองเพื่อหลุดออกมา ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นที่คุณคุณพีมลงไปเล่น
ยังไม่มีอะไรรอบๆมากดดัน
ฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมยาวๆว่าตั้งแต่ที่บอกว่าออฟไลน์แล้วเข้าสู่ออนไลน์เนี่ยเส้นทางตอนนั้นเนี่ยเราลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วเสียหายไปเท่าไหร่ได้มาจริงไหม
อืมได้ครับ ก็คือตอนเริ่มต้นพนันทุกคนนี่ก็คือ จะเริ่มจากหวังเงิน ใช่ไหมครับตอนแรกๆตอนมปลายนี่ผมก็จะเริ่มเล่นผมผมแทงบอลนะขอ
ครับ
อธิบายเป็นแทงบอลแล้วกัน
ครับครับครับ
ก็คือ จุดเริ่มต้นเนี่ยผมจะเริ่มตัวละสามพันเลย สมมติเราแทงเราแทงสามพันเราได้สามพันกำไรประมาณนี้
อืม
ค่ะ
ครับพอเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนที่ดรนวลน้อยบอกก็คือ อันนี้ผมยืนยันว่ามัน เป็นเรื่องจริงที่ว่า มาถึงจุดหนึ่งผมไม่ได้ มองที่ตัวเงินแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ผมผมเล่นเพื่อความตื่นเต้นล้วนๆอันนี้คือ
อืม
คนเล่นกับคนติดไม่เหมือนกันอันนี้ผม
ครับ
ยืนยันได้เลย
ค่ะ
จนรวมๆแล้วก็คือ จนกว่าผมจะเลิกได้เนี่ยผมก็ หลากหลายหลายล้านเหมือนกันครับ
โอ
โอ้
้
มปลายเนี่ยนะฮะไปเอาเงินมาจากไหนอะครับเป็นล้านเลยฮะ
เพราะว่าที่บ้านนี่ก็เกือบหมดเหมือนกันฮะ
โอ้
เอาเงินของที่บ้านเหรอครับหรือไงฮะ
ก็คือเราผม ก็ไปยืมคนโน้นคนนี้มาสุดท้าย ด้วยความเป็นเด็กมันก็ไปจบที่พ่อที่แม่ ฮะ
แล้วพ่อกับแม่รู้ไหมครับ
ครับ รู้รู้ว่าเล่นพนันเหรอครับรู้ครับ
ค่ะ
คือหมายถึงว่า
รู้แต่ว่า
ฮะ
ด้วยความที่ พ่อแม่เขาช่วยเราไง อาจจะพ่อแม่เขาว่า ไม่ได้เข้าใจในการแก้ปัญหาให้ผม เราเป็นหนี้มาเราไปขอเขาก็ให้ ไอ้คำว่าเข็ดที่ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยคือมันไม่ใช่
ค่ะ
สองครั้งสามครั้งคือมันมันเกือบสิบครั้งอะที่ผมเข็ดกับมัน
อืม
กว่าผมจะออกมาได้
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณคุณพลีมช่วยถอดบทเรียนนิดนึงได้ไหมเผื่อใครที่บอกว่ากำลังตกอยู่ในห้วงของการเสพติดรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกอยากจะได้เงินจากเว็บพนันออนไลน์มา คุณพลีมตอนที่หยุดเนี่ยคือค่อยๆลดหรือว่าตัดขาดเลยคะ
อืมจุดที่หยุดได้ก็คือตัดขาดนะครับ
อืม
ตัดขาดออกมา
ค่ะ
มัน การที่อันนี้เป็นวิธีที่ผมคิดในใจแล้วเลิกมันออกมาได้ ก็คือ เราลองคิดดูว่า แทนที่เราจะเอาไปเล่นเราลองกำเงินเอาไว้ดูสักหนึ่งอาทิตย์ลองฝืนใจตัวเองดู แล้วมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม หมายถึงว่ากรรม
เราไม่ต้องแบบไปอยากตื่นเต้น
ฮะ เนี่ยทางทางรอดครับคุณคุณพรีมที่ที่เราอยากอยากจะได้หลักการวิธีการเหลือเกินเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยมีเด็กเยาวชนเขาดูอยู่ แล้วเผื่อเขาได้ได้ฟังสิ่งที่คุณพรีมแนะนำว่าเขาจะเอาตัวออกมาจากวงการพนันออนไลน์ยังไงหากว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาติดไปแล้ว กำลังหลงมัวเมากำลังตื่นเต้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเงินแล้วอย่างเงี้ยทำยังไงดีครับ
โอ้ ผมก็เป็นคนไม่ได้มีความรู้มากนะ แต่ว่า ถ้าถามอย่างนี้ถ้าติดไปแล้ว ผมอยากจะ บอกคนรอบตัวของคนที่ติดมากกว่า
อืม
ว่า เราอย่ายื่นมือเข้าไปช่วย ให้เขาเจอปัญหาจริงๆจังๆนะอันนี้พูดถึงเยาวชนใช่ไหมครับพี่
ครับครับ
ค่ะ
ให้เขาได้เจอปัญหาจริงๆจังๆกับตัวเองนะจนเขาคิดได้โดยที่ เขาไม่ไปหวังเงินจากคนรอบข้างเขาไม่คิดว่าเล่นแล้วเฮ้ย เดี๋ยวพ่อแม่ก็ช่วยเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเงินตรงนั้นมาก็ได้เดี๋ยวไปเอาเงิน
อืม
ให้เขา เจอกับตัวเองผมว่าเขาน่าจะเลิกได้ถ้าติดเข้าไปแล้วนะครับ
คืออย่าให้คนไปช่วยอย่างนี้นะฮะนั่นเดี๋ยวนิดนึงนะคุณคุณพิมพ์ถือสายนะผมขอถามท่านรองเลขาด้วย
ค่ะ
ว่าเราได้ฟังคนอื่นมาวิธีการแก้ไขปัญหาเขายังยังไงฮะต้องต้องเป็นเหมือนคุณพิมพ์ไหมฮะ
ก็ขึ้นอยู่แต่ละแต่ละมุมมองแต่ละคนเพราะว่าคือคืออย่างบางบางบางครอบครัวเนี่ยเขาก็อาจจะยินดีช่วยเพราะเขาเข้าใจปัญหาหมายถึงว่าถ้าเกิดเขามีการพูดคุยกับตัวลูกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
แต่ละคน
ค่ะ
อืม
หรือมีการมีการพูดคุยกันอยู่บ่อยๆเนี่ยจริงๆอะตัวผู้ตัวครอบครัวเองน่าจะค่อยๆรู้เรื่องของตัวผู้ตัวเด็กเองอะว่าเริ่มมีปัญหาเพราะว่าอาการของคนติดพนันเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนเพียงแค่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียวแต่หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกเขาจะอาจจะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่า
อืม
ค่ะ
มีโอกาสที่หน้าตาดูเครียดพูดน้อยลงหรือเก็บตัวมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นผู้ปกครองก็จะมีส่วนช่วยตรงนี้เหมือนกันแต่ถ้าในกรณีที่ที่ไม่สามารถช่วยได้เนี่ยจริงๆเรื่องนี้ก็ก็ต้องเข้ามาต้องต้องหาวิธีการช่วยกันนั่นแหละครับเพราะว่า
อืม อืม
เพราะว่าโรคของการติดพนันเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะตัวตัวตัวเราเองอ่ะติดพนันแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือหนี้สินที่เราไปก่อไว้
อืม
ว่าว่าถ้าเกิดหนี้สินเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการเคลียร์หรือใช้วิธีการแก้ไขยังไงอันเนี้ยต้องให้ผู้ปกครองช่วยกันเมื่อกี้จากที่อาจารย์นวลน้อยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าเด็กบางคนต้องเอาเงินส่วนตัวที่เป็นเงินในชีวิตประจำวันไปใช้ ที่ผมเจอนะครับไม่ใช่แค่เงินส่วนตัวนะครับเงินค่าเทอมนะครับ
โอ
โอ้
เด็กม้หาลัยเอาเงินค่าเทอมไปเล่นพนันจนสุดท้ายพอถึงเวลาที่จะต้องจ่ายค่าเทอมไม่มีไม่มีค่าเทอมไปจ่ายไม่กล้าบอกที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ต้องโดนตัดสิทธิ์สอบเพราะว่าไม่ยอมจ่ายค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ความจริงมันเลวร้ายมากกว่าที่คิดด้วยซ้ำอาจารย์นวลน้อยคะเสริมหน่อยของคุณพรีมเนี่ยก็เสนอค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันบอกว่าคือครอบครัวต้องตัดขาดแต่คราวนี้ในฐานะครอบครัวบ้างรู้ว่าลูกหลานหรือว่าคนในครอบครัวติดการพนันมีวิธีการพูดหรือขอให้เขาหยุดเล่นยังไงคะ
ใช่ครับ
คือที่สำคัญเนี่ยนะคะคิดว่าคือถ้าหากว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้ดีอยู่แล้วนะคะสิ่งที่สำคัญเนี่ยดิฉันคิดว่าคือต้องพยายามพาลูกหลานตัวเองเนี่ยไปสู่กิจกรรมอื่นๆ ให้เขาใช้เวลาไปกับสิ่งอื่นๆที่เราร่วมด้วยไปนู่นไปนี่เพราะว่า
อืม
ถ้าเขาคล้ายๆเหมือนกับของคุณพรีมเนี่ยคุณพรีมเขาใจแข็งเขาโตแหละ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เริ่มโตแล้วก็ใจแข็งว่าตัดเลยนะคะแต่ว่าก็จะมีเด็กจำนวนไม่น้อยที่ที่ที่ไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องเข้าใจและพยายามค่อยๆดึง
ครับ ครับ อืม
คือความรักเนี่ยที่พ่อแม่มีกับลูกเนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรสายใยอ่ะ
ครับ
ที่จะดึงว่าถ้าลูกจะไปขนาดไหนเนี่ยก็จะจะต้องหันกลับมาแหละ
อ๋อแสดงว่ามีทางออก
หันกลับมาที่พ่อแม่ มันมีทางออกใช่ค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยน่าจะ
หลายๆแบบ ฮะ
ควรจะต้องปรึกษาจิตแพทย์
อืม
หรือนะคะอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งท่านก็จะมีวิธีกระบวนการที่จะรักษาว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงหรือตอนหลังๆเนี่ยเราก็พยายามในเครือข่ายที่ทำงานเรื่องนี้เราก็พยายามที่จะให้มี จุดที่จะให้คำปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชนหรือว่าเป็นอะไรทางทางทางไลน์เนาะชื่อชื่ออะไรนะคะคุณคุณนอน
เป็นสายไร้ระบายครับคืออย่างที่ถ้ามีมีสองส่วนแล้วกันส่วนแรกคือถ้าเกิดสมมติเราเราติดพนันแล้วเนี่ยทางมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันครับเขามีสายไร้ระบายที่จะสามารถมาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำหรือว่าที่อาจจะยังไม่ไม่ได้อยากได้คำแนะนำหรอกแต่อยากจะพูดคุยเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ยมันอัดอั้นเหลือเกินมันไม่ไหว
ค่ะ
อืม
แล้วเพราะว่า ประชาชนเองอะครับก็ก็มีวิธีการทางออกของตัวเขาเองถ้าเกิดเขาไม่สามารถพึ่งหน่วยงานรัฐได้อย่างอย่างที่ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเลิกเล่นบาคาร่าพนันออนไลน์ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มปิดใน Facebook
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นไลน์ไลน์ออฟฟิศเขาเรียกเป็นไลน์เป็นไลน์กลุ่มนะที่เขาจะอยู่ด้วยกันคอยพูดคุยถึงปัญหาเช่นอย่างบางคนเนี่ยเขาเขาก็จะมาโพสต์ทุกวันทุกเช้าว่าวันนี้เลิกพนันเป็นวันที่ห้าวันที่หกแล้วอะไรแบบนี้ครับหรือบางคนที่เขาเพิ่งมาใหม่เขาก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร
โอ้ ค่ะ
ก็ต้องเขาก็อยากจะระบายออกมาเขาก็จะลงไปพูดคุยเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของทางมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันเนี่ยเขาก็จะมี สายรายระบายที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำหรือส่งต่อข้อมูลแล้วก็ทางโครงการเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงทางสังคมเนี่ยจริงๆเราก็เป็นเป็นเป็นหน่วยงานที่เราเราทำระบบคู่ขนานไปกับของหน่วยงานรัฐนะครับก็คือตัวเว็บแอปพลิเคชัน
อืม
Just Stop Gambling ที่จะ
ค่ะ
อืม
เข้ามาร้องเรียนนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าเราเราไปเจอเว็บไซต์พนันออนไลน์หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่โฆษณาชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์เนี่ยก็สามารถมาแจ้งได้เลย
แจ้งได้เลย โอ
แล้วหลังจากที่เรามีการรวบรวมเก็บข้อมูลเนี่ยในแต่ละเฟสในแต่ละช่วงเนี่ยเราก็จะส่งต่อข้อมูลตรงนี้ให้กับหน่วยงานภาครัฐไปดำเนินการต่อได้ในช่วงถัดไปครับ
้ ครับ อาจารย์หนูน้อยนะฮะ
ค่ะ
ใครจะต้องมาปราบปรามดีฮะ
<laughs> คือ คือ ก็แน่นอนนะนะเราทุกคนพอฟังคำถามนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไรแต่ว่า
อา ครับ อืม
ปรากฏว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะต้องมีที่เราจะต้องทำตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือพวกปราบปรามพวกที่จะเข้ามาดำเนินการนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องหยุดต้องบล็อกต้องมีวิธีการคือเราหลายคนเราก็มีความรู้สึกกันอย่างนี้นะคะว่าคือเราอยู่ใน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 โลกยุคใหม่เทคโนโลยีมีเข้ามามีบทบาทในชีวิตแล้วก็เทคโนโลยีสามารถเอามาทำอะไรได้เยอะแยะเป็นประโยชน์มากมายแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีสิ่งที่เอ่อเลวร้ายเข้ามาเพราะฉะนั้นพนันออนไลน์ก็คงเป็นปัญหาหนึ่งปัญหาเรื่องการฉ้อโกงเรื่องอะไรทั้งหลายหลอกอะไรทั้งหลายมันก็จะมีสารพัดเลยที่เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้น เอ่อคนที่ดูแลเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก็ควรจะต้องหาวิธี
ครับ
ที่ว่ามันจะมีการกรองยังไง stop ยังไงอะไรด้วยอะเรื่องอะไรปล่อยให้คล้ายๆว่าเออเทคโนโลยีไอ้ตัวร้ายเข้ามาไอ้ไอ้ตัวดีไม่มาบ้างเลยเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพัฒนากลไกเหล่านี้เข้ามาช่วยด้วยแต่ที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือว่า
ครับ
อย่างไรก็ตามเวลาการดูแลใจของเด็กๆนะลูกหลานเราเนี่ยนะอันเนี้ยเราพ่อเอ่อพ่อแม่เนี่ยก็ต้องมีวิธีการแล้วก็ต้องศึกษาค้นคว้าเพราะว่าจริงๆเด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันดิฉันขอเติมให้นิดนึง
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้ฟังจากท่านคุณหมอยงยุทธที่เมื่อกี้เราเห็นในสกู๊ปไปเนี่ยนะคะก็คือว่าท่านก็อธิบายอย่างนี้ว่าการที่พนเอ่อพนันเนี่ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งเสพติดเนี่ยเพราะว่าพนันเนี่ยเอ่อการศึกษาเนี่ยพบว่าคนที่เล่นพนันมากๆเนี่ยนะคะมันมีทำให้มันไปกระตุ้นสมองส่วนเร้า
อืม
ทำให้ไอ้สมองส่วนที่คิดเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันไม่โตแต่ไอ้ส่วนเร้าเนี่ยมันโตที่บอกว่าทำไมหยุดไม่ได้เพราะไอ้ไอ้มันไม่มีตัวควบคุมไงคะแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยสมองมันก็ส่วนของการควบคุมเนี่ยนะส่วนมีเหตุมีผลมีอะไรมันก็สามารถที่จะเติบโตได้เพราะฉะนั้นถ้าส่วนนี้ยังควบคุมส่วนเร้าได้มันก็ไม่เป็นปัญหา
อืม ครับ
แต่ถ้าหากว่าควบคุมไม่ได้ไอ้ส่วนเร้ามันไปควบคุมส่วนเหตุผลที่บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าเล่นแล้วก็เจ๊งไปเสียก็เจ๊งแต่หยุดไม่ได้
เออ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้า ท่านไหนที่มีปัญหาเยอะๆ